สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงรถ Mini Cooper นะครับ เป็น Cooper S นะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวท็อปของเครื่องเบนซินนะครับ ท็อปสุดละ Option จัดเต็มสุดละ เดี๋ยวมาชมกันว่าเป็นยังไง นะครับก็คือ Option คันนี้ครับ อย่างแรกเลยก็คือการกระจังหน้าเนี่ยจะคล้ายๆตัว ดี ซี โอ เอส ดี เลยนะครับ แต่คันนี้เป็นตัว Cooper S ธรรมดานะครับ ทะเบียนนี้ให้ไปเลยนะครับผมแล้วก็มันจะมีช่องลมดูดอากาศ สอง ช่องนิดนึงนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีไฟหน้าเป็นซีนอนนะครับผมมีให้นะครับ เปิดปิด auto นะครับ ตามินิก็คือเป็นทรงมินิมอลสองมิตินะครับผมคาดมาด้วยกับพร้อมสติกเกอร์สีแดงนะครับที่ค่อนข้างสวยมากนะครับ แล้วถัดมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะบ่งบอกเลยถึงความเป็น S นะครับเห็นไหมก็คือจะมีบอกว่าเป็น Cooper S นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างนะครับล้อแม็กอันนี้อาจจะมีรอยนิดนึงเพราะรถค่อนข้างยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับก็มีด้วงมีอะไรนิดนึงเดี๋ยวผมเก็บสีล้อแม็กให้ใหม่นะครับก็คือจะเป็น สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับแล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด เลยยางปีใหม่ๆเลยนะครับส่วนต่อมาด้านข้างด้านข้างนะครับเขาเป็น All โฟร์ แล้วก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อเป็น Cooper S นะครับที่ผมบอกแล้วก็ ตัวกุญแจนะครับก็คือคล้ายๆเหมือน Smart Key หรือ Keyless อะไรพวกนี้ครับแต่ผมเรียกชื่อไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไรก็มีให้นะครับ แล้วก็ด้านบนอ่าด้านบนมีมีมีราวหลังคาด้านบนให้นิดนึงแล้วก็มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟเห็นไหมฮะพร้อมคาดด้วยสีดำนะครับทั้งหลังคาเลยแล้วก็มาถึงด้านหลังก็มีสปอยเลอร์มานะครับเสาอากาศนะครับ แล้วด้านท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นไฟฮาโลเจนธรรมดาไฟเบรกธรรมดานะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับผมปลายท่อออกสองท่อคู่นะครับแล้วคำว่า Cooper เนี่ยจริงๆต้องมีคำว่า S ลงท้ายด้วยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปเอ่อรูปรูปรูปและคันเดิมให้ดูเพราะเพราะว่าพอดีผมให้เขาติดสติกเกอร์แล้วมันหลุดนะครับก็เดี๋ยวอันนี้เราไปหา Cooper S ให้อีกทีหนึ่งครับแล้วก็เวลาเราเปิดฝาท้ายนะครับเราก็ต้องกดคำว่ามินินะครับแล้วมันก็จะเปิดดันขึ้นมานะครับก็คาดด้วยสติกเกอร์สีแดงอีกเหมือนเดิมนะครับค่อนข้างสวยงาม เปิดมาปุ๊บเนี่ยด้านท้ายเนี่ยเป็นฝากระโปรงท้ายแบบ manual ก็คือยังไม่ใช่ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับรถมินิแล้วมีถาดวางของมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็มีช่องล็อกช่องอะไรนะครับพอเราเปิดออกมาปุ๊บอ่าก็จะมีชุดเออเกี่ยวกับเรื่องของแม่แรงแม่แม่แรงยางอะไรอะไรพวกนี้อย่างนะครับไว้ยกรถนะครับผมอยู่ด้านนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู Option ข้างในดีกว่าว่าอันนี้ก็ Option เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่า Option ข้างในเป็นไงนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัว Option ข้างในของคันนี้นะครับก็คือคันนี้จะเป็น full option สุดละสังเกตง่ายๆเลยที่ว่าทำไมรถถึงสว่างก็ดูด้านบนนะก็ที่ผมบอกซันรูฟสองตอนด้านด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าแต่ด้านหน้าสามารถเปิดได้นะครับแล้วก็มีม่านตัวนี้ด้วยแต่แต่เป็นแบบ manual นะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้าก็มีที่กันแมลงให้นะครับก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ซันรูฟด้านบนเนี่ยมาพร้อมกับอะไรก็มาพร้อมกับเครื่องเสียงเดี๋ยวผมขึ้น insert รูปให้ขึ้นดูก็คือเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ Option เนี่ยจะเป็นรถเอ่อนำเข้าอิสระนะครับ ก็คือหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือรถ Grey Market นะครับ ก็ให้มาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับ มี Multifunction ที่พวงมาลัยมี Paddle Shift ไฟหน้า auto มีให้นะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนยังไม่ใช่ auto นะครับผมอ้อโทษครับ ปัดน้ำฝนมีคำว่า auto ด้วยนะครับ มีปัดน้ำฝน auto แล้วกุญแจเป็น keyless หรือ push โทษครับกุญแจเป็น push start นะครับผม เรือนไมล์มาตรวัดนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับค่อนข้างสวยแล้วก็มาพร้อมกับจอ แปด นิ้วให้อีกนะครับ จอ แปด นิ้วนี้ทำอะไรได้บ้างก็อย่างที่บอกมี radio มี ซี ดี Multimedia Setting ต่างๆ แล้วก็ Vehicle Information นะครับ แล้วก็ Navi ยังไม่มีนะครับผม แล้วก็รับสายวางสายโทรศัพท์คือ telephone ได้นะครับ เรือนตัวนี้จะเป็นเรือนไมล์นะครับผมจะไม่ใช่กิโลนะครับผมถ้าเกิดกิโลจะต้องดูตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นเรือนไมล์เพราะเป็นรถนำเข้านะครับ ส่วนด้านล่างก็คือจะเป็นในเรื่องของการใส่ ซี ดี นะครับ เล่นเพลง ซี ดี ได้นะครับ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ auto นะครับ ก็กดคำว่า auto นะครับผมอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิเป็น one zone นะครับ แล้วก็เอ่อด้านล่างก็คือเป็นพวกกระจกนะครับถ้าผม central lock กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ไฟตัดหมอกด้านหลัง ไฟตัดหมอกด้านล่าง แล้วก็ด้านด้านด้านคำว่าสปอร์ตก็มีโหมดสปอร์ตให้มีปิด วี เอส เอ ให้มีที่จุดบุหรี่ให้อันหนึงนะครับ แล้วก็มีเกียร์ พี ดี อาร์ เอ็น ดี นะครับ แล้วก็มีปุ่มเอ่อ Home แล้วก็ปุ่ม iDrive อะไรพวกนี้ให้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเอ่อ เอ วี in เห็นไหมฮะ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับด้วยการเชื่อมต่อกับหน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ความที่แบบเป็นมินิมอลก็คือว่าเปิดมาปุ๊บมีเก๊ะใส่ของให้นิดนึง แล้วตัวนี้ก็ยกขึ้นได้นะครับ สามารถมีช่องวางใส่ว่าแว่นตาได้อีกนะครับ เป็นมินิให้ แล้วก็คันนี้จะเป็นสี่ที่นั่งนะครับ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเบาะที่นั่งเล้านะครับ ก็คือเห็นเห็นไหมฮะ จะเป็นที่นั่งเล้านะฮะสี่ที่นั่งแล้วก็ตรงกลาง มีร่องมีไฟ ambient light ขอบขอบตอนคืนสวยมากนะครับ ตัวสี่ที่นั่งเล้าเนี่ยจะจะจะราคาค่อนข้างสูงกว่านะครับ สูงกว่า ห้า ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีไฟ ambient light ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ โอเค ไฟตัดหมอกด้านหลังตัดแสง auto เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าว่าเป็นไงนะครับผม มาเราก็เดี๋ยวอันนี้พาทดลองขับที่เดิมนะครับ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดซีซี โอ้โหโอ้โหเทอร์โบด้วยนะ มีเทอร์โบเข้ามาด้วย เพราะมันเป็น Cooper S ถ้าเกิดถ้าเกิด Cooper ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีเทอร์โบนะครับ แต่คือความว่า S เนี่ยก็คือเพิ่มเทอร์โบเข้ามาแล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แล้วก็เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ หก สปีดแล้วนะครับ เเขาพูดกันว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันได้อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยจับเองนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันได้เท่าไหร่ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองอัตราการเร่งให้ดูนะครับ ว่าจะขับสนุกขนาดไหนแล้วก็ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยจะเป็นยังไง แต่บอกเลยจุดเด่นของเบนซินนะครับทีนี้ขอปิดนิดนึง อ่า เวลาร้อนก็ปิดได้มีม่าน จุดเด่นของเบนซินก็คือเสียงเครื่องจะเงียบกว่าเครื่องดีเซลนะครับ แต่แรงบิดช่วงต้นเนี่ยเครื่องดีเซลจะดีกว่า แต่แรงตอนปลายเนี่ยด้วยที่แรงม้ามันมากกว่าเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเนี่ยมันทำให้ ตอนปลายเนี่ยรถจะไหลกว่านะครับผม อ่า ความ สมดุลของรถหรือความกระด้างของรถหรือช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่ามินิเขาจะดีไซน์ออกมาให้รถเป็นสปอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับรู้การสั่นสะเทือนของตัวรถเนี่ยเข้ามาให้ได้ยินแน่นอนนะครับ และความคล่องตัวพวงมาลัยช่วงอัตราการฟรีของพวงมาลัยไม่มีเลยนะครับเนี่ยเปลี่ยนนิดเดียวรถก็ไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมขับ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ก็มีเสียงลมเข้ามาให้ได้ยินเล็กๆน้อยๆตามสไตล์รถมินิอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรถทรงทรงแบบมินิมอลครับ ทรงสวยๆ น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็การขับดีมากพวงมาลัยนี่นิ่งมากเลยครับเห็นไหมฮะพวงมาลัยเบาด้วยนะ เบรกดีนะครับ ผู้หญิงน่าจะชอบการขับแบบนี้น่าจะเหมาะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวคอเต่าตรงนี้นะครับ ว่าเป็นไง อันนี้การเตือนถนนนะครับผมมีให้ได้ยินประมาณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองคอเต่าละลองดูนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ตอนนี้ความเร็วรถ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ คือมันเกาะถนนนะคือ คือขึ้นชื่อเรื่องของการเกาะถนนแน่นอน เหมือนเราขับรถโกคาร์ทครับ การดีไซน์เขาจะเหมือนการขับรถโกคาร์ทนะครับ การเบรกก็ดีนะครับ เบรกก็คือเหยียบนิดเดียวก็เบรกเลยครับ รู้เลยว่ารถเนี่ยขับดีแล้วก็คล่องตัวแน่นอน ใช้งานในเมืองคล่องตัวแน่นอนนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้ดีกว่าพร้อมราคาด้วย เพราะว่ามีมีบางคนบางท่านบอกว่าทำไมผมไม่บอกราคาก็ ผมแจ้งเลยถ้าดูจบก็จะเห็นราคาผมเองนะฮะก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรา อยากดูหรืออยากอะไรเนี้ย ผมอยู่แถวพุทธสายสามหรือการจนากันนัดได้หมดนะครับ ก็มาชมรถคันนี้ได้นะครับผมไม่มีชนไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ เบอร์ความเบอร์ติดต่อนะครับ ไปแล้วครับผม ไปซิ่งซิ่งอืมขับมัน